สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจสอบดวงชะตาโดยใช้บารมีของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์และอาจารย์ยังใช้ไพ่พยากรณ์เพื่อเป็นการเปิดเสริมความหมายหรือเป็นการทวนความหมายในครั้งนั้นๆด้วยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและการแม่นยำในการดูดวงครั้งนั้นๆให้มากที่สุดวันนี้อาจารย์จะขออนุญาตตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่พวกท่านจะเข้าสู่เนื้อหาคำทำนายอาจารย์ขอให้พวกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชานั่นเองอาจารย์จะขออนุญาตอธิษฐานกับไพ่พร้อมทั้งอธิษฐานจิตกับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลคำบอกกล่าวหรือคำทำนายที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณได้บอกผ่านอาจารย์มามีเนื้อหาใจความดังนี้นะในเรื่องของการงานนี่เดือนนี้หรือช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่พวกท่านมีงานที่เข้ามาอย่างหลากหลายสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพของการนำเข้าส่งออกพวกชิปปิ้งนี่ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสินค้าจะเข้ามาเยอะมีทางเลือกในการดีลสินค้าได้มากมายมากยิ่งขึ้นคนที่ทำงานบริษัทหรือเป็นลูกจ้างเขาก็จะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานได้มากขึ้นก็พยายามอย่ารู้สึกน้อยใจว่าทำไมถึงได้รับงานอยู่คนเดียวให้มองเป็นโอกาสซะให้มองเป็นการฝึกฝนซะมันจะได้เกิดแรงของวาระจิตที่ดีเพราะถ้าท่านมัวเอาแต่น้อยใจรู้สึกสับสนรู้สึกเศร้าจะกลายว่าดวงท่านจะตกลงโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำวิธีการมองชีวิตแบบใหม่การได้งานที่เยอะขึ้นมากขึ้นน่าจะเป็นงานหรือเป็นการที่เสริมในเรื่องของความสามารถเราในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลอย่าไปรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอาจารย์มองเห็นในลักษณะของโอกาสที่ได้เข้ามาหลังจากนั้นด้วยหัวหน้างานหรือเจ้านายเราอาจจะยังทดสอบเราเพื่อให้การโปรโมทเราหลังจากนี้หรือเปล่าเราอาจจะต้องมองในมุมนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานและผู้ที่ทำงานธุรกิจส่งออกค้าขายหรือเป็นเจ้าของกิจการก็เดือนนี้หรือช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่พวกท่านมีลูกค้าที่เข้ามาค่อนข้างมากให้รีบกอบโกยนะครับให้รีบทำงานให้เต็มประสิทธิภาพเพื่อให้ได้เม็ดเงินเข้ามาได้มากที่สุดพยายามอย่าติดแฟนจนมากเกินไป คนที่ทำงานธุรกิจส่งออกหรือเป็นนายหน้าหรือเป็นในลักษณะของเจ้าของกิจการก็พยายามบอกแฟนว่าช่วงนี้ขอทำงานมากขึ้นสักหน่อยเพื่อหาเงินหาทองก็ว่าไปเพราะว่าถ้าติดแฟนมากมันอาจจะเสียงานส่งผลกระทบในระยะยาวก็ได้การเงินในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลนี่ให้พยายามทำทานทำทานคือการเสียสละในรูปแบบของสิ่งของในความเชื่อของอาจารย์นะการเสียสละสิ่งของให้กับคนที่เราไม่รู้จักหรือจะรู้จักก็ได้โดยไม่สนใจฐานะทางการเงินของเขาโดยไม่สนใจว่าเขาจะเป็นคนชั่วคนดีคนอะไรก็แล้วแต่ให้เพราะความอยากให้ให้เพราะอยากเสียสละให้เพราะเป็นวาระจิตที่ดีเรียกว่าเป็นการทำทานทั้งสิ้นการใส่บาตรพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นการทำทานด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลการทำบุญที่เสริมดวงพวกท่านในช่วงเวลานี้คือการทำทานทุกรูปแบบแล้วก็พยายามอนุโมทนาบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลเราอยู่แล้วก็พยายามส่งต่อบุญนั้นให้เจ้ากรรมนายเวรเราด้วยเพื่อให้เขาอโหสิกรรมให้เราอาจารย์เชื่อว่าดวงจะดีขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นของพวกท่านคือการทำทานกับทำบุญลงศพอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์จะบอกเพิ่มหลังจากนี้ให้หมั่นทำบุญลงศพเดือนหนึ่งสัก สองถึงสาม ครั้งขึ้นไปทำตามกำลังทำตามความไหวในเรื่องของการเงินของเราด้วยไม่ต้องกังวลว่าจะได้มากได้น้อยเพราะเราตั้งใจทำอาจารย์เห็นว่ามันจะเกิดเรื่องดีขึ้นหลังจากนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พวกท่านจำเป็นจะต้องหมุนเงินสักนิดหนึ่งจำเป็นจะต้องหารายรับรายจ่ายให้มันสอดคล้องกันก็พยายามอดทนและฟันฝ่าให้ได้หลังจากนี้จะดีขึ้นนะผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลอาจารย์เห็นในเรื่องของนิมิตที่ดีหลังจากที่ท่านทำบุญตามที่อาจารย์แนะนำไปแล้วก็พยายามไหว้เจ้าที่ที่บ้านเราด้วยเพราะอาจารย์เห็นว่ามีโอกาสได้เงินก้อนจากเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิก็ดีตีจู่เอี้ยก็ดีบ้านไหนที่มีตีจูเอี้ยก็ไหว้ตีจูเอี้ยของบ้านเราบ้านไหนที่มีพระภูมิหรือศาลตายายก็ให้ไปขอท่านพยายามเปลี่ยนน้ำพยายามไหว้ของไหว้แล้วก็จุดธูปให้เหมาะสมถ้าเป็นเจ้าที่ในลักษณะของตายายหรือตีจูเอี้ยนี่ก็ธูปห้าดอกถ้าเป็นพระภูมิก็ธูปเก้าดอกก็ต้องดูวาระของความเหมาะสมด้วยอธิษฐานขอท่านตามสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้อย่าขอเวอร์จนมากจนเกินไปอาจารย์เห็นว่าท่านจะช่วยในเรื่องของการให้โชคให้ลาภกับเราได้แล้วก็ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พวกท่านอาจจะต้องฟันฝ่าในเรื่องของงานมากจนบางครั้งก็อาจจะต้องคุยกับแฟนหรือคู่ครองเราด้วยว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรเนื่องจากงานที่มันเข้ามาหลากหลายขึ้นการที่จะต้องพิชิตในเรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับงานให้มากขึ้นเราก็ต้องโฟกัสหรือ concentrate ตรงนั้นไปให้พยายามคุยให้เหมาะสมแล้วก็ให้ความชัดเจนกับแฟนหรือคู่ครองของเราเขาจะได้สบายใจว่าเราไม่ได้มีเล็กมีน้อยที่ไหนอันนี้จำเป็นนะพูดให้เป็นพูดให้เหมาะสมด้วยคำแนะนำของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณที่จะบอกกล่าวกับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลที่เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมก็ในเรื่องของเจ้าที่ที่บ้านเราที่เมื่อกี้อาจารย์พูดไปท่านแเน้นเลยว่าเจ้าที่ที่บ้านมีความจำเป็นกับดวงของพวกท่านในช่วงนี้ให้หมั่นไหว้ให้เหมาะสมให้ถูกต้องแล้วก็จะประสบความสำเร็จหลังจากนี้พยายามกล้าๆตัดสินใจนะอย่าพยายามโลเลหรือพยายามที่จะกลัวกลัวกล้าๆเพราะว่ามันจะไม่ส่งผลดีกับพวกท่านให้พยายามกล้าตัดสินใจบุคคลที่อยากจะมีลูกในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีใครที่อยากจะขอลูกก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเลยท่านจะช่วยเหลือได้พยายามขอท่านไว้อาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ที่ดีที่จะมีลูกในช่วงเวลานี้ด้วยของผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลนะสุดท้ายก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านเลยที่รับชมรับฟังอาจารย์จนถึงตอนนี้ขอบคุณศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านขอให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามอาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์และทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาที่ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาแล้วก็ขอเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาอวยพรให้กับทุกคนทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ขอให้พวกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีเงินมีทองหลั่งไหลมาเหมือนสายน้ำขอให้มีเงินมีทองมากๆขอให้มีความสุขมากๆขอให้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้รวยรับทรัพย์นะครับสาธุนะครับสาธุสาธุสาธุ